สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เป็นความมุ่งมั่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อยกระดับองค์ความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี การเกษตรแผนใหม่ แก่พระสกนิกร พระองค์ทรงรับโครงการไว้ในพระราชานุเคราะห์ เมื่อทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชานุญาต อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์โครงการ และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ณ ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระองค์ได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่บ้านสวนกองแหะ หมู่ที่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อดำเนินการในลักษณะคลินิกเกษตร พระราชทานนามว่าเกษตรวิชยา แปลว่า ปราชญ์แห่งการเกษตร ปัจจุบัน คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้ให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหา ให้ได้รับบริการทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงทันเหตุการณ์ และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ด้วยการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนในอาชีพ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว